สวัสดีครับ ผมชื่อกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวประสบการณ์การใช้บริการเอเจนซี่ไทคูนเพื่อมาเรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์ในเมือง Auckland นะครับ ปัจจุบันผมเรียนอยู่ที่โรงเรียน เอ็น แซด แอล ซี หลักสูตร General English เป็นระยะเวลา หก เดือนนะครับ โดยผมสตาร์ทจาก Level Intermediate วัน เอ่อ เวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ผมใช้ชีวิตที่ประเทศนิวซีแลนด์มาแล้ว หนึ่ง เดือนกว่าๆนะครับ ผมก็เลยอยากจะมารีวิว ว่าที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โดยจะขอเริ่มต้นจากการเตรียมตัวนะครับ ก็คือเรื่องเอกสารอันดับแรกเลยที่เราต้องเตรียม เอ่อ โดยมีอาจารย์โอและพี่นัทคอยช่วย support เรื่องนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกก็ยัง เอ่อ รู้สึกกังวลเกี่ยวกับการเตรียมเอกสาร แต่พอ เอ่อ อาจารย์โอแจ้งมาว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เอ่อ step by step ผมก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากกว่าที่คิดครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โอและพี่นัทที่ช่วย support ก่อนยื่นเอกสารทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นก็คือเรื่องการตรวจสุขภาพครับ โดยเคสของผมจะเป็นเคสที่มีปัญหานิดหน่อย ต้องทำการ เอ่อ ตรวจเพิ่ม แต่ก็มี พี่นัทและอาจารย์โอคอยช่วย support อีกเช่นกันครับ ก็คือคอยประสานกับโรงพยาบาลเพื่อ นำผลตรวจ อ่า มา ใช้ในการยื่นวีซ่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ประทับใจมาก คือไม่คิดว่าเอเจนซี่ที่ไหนจะมาคอยติดตามผลติดตามเรื่องให้เราขนาดนี้ครับ ก็ ถึง เอ่อ จะใช้เวลาในการขอวีซ่านานกว่าเคสอื่นนิดหน่อย แต่ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากกว่าครับ สุดท้ายพอวีซ่าผ่านก็เป็นการเตรียมตัวก่อนจะบินมาที่นิวซีแลนด์ ตรงนี้ ก็มีความกังวลเกี่ยวกับการหาที่พักนะครับ แต่สุดท้ายก็ได้พี่นัทคอยช่วย เอ่อ หาที่พักเพิ่มเติมนอกจาก เอ่อ โฮสเทล ก็คือเป็น บ้านที่พี่นัทเคยอยู่นะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสมา หาที่พักที่ราคาค่อนข้างถูกกว่าที่อื่นในเมือง Auckland นะครับ ซึ่งโชคดีมาก อ่า พอหลังจากที่เราเข้าโฮมสเตย์นะครับ เป็นเวลาหนึ่งเดือน โดยจองมาที่ไทย ผมก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านที่ผมได้มาอยู่ก่อนนะครับ คือผมเดินทางมาก่อน เอ่อ ก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเทอมประมาณเกือบสองวีค เพื่ออยากจะมาเขาน์ดาวน์ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาที่พักก่อน ก็เลยได้ที่พักที่เล่ามานะครับ ซึ่งโชคดีมากในจุดๆนี้ และพอ ปัจจุบันที่กำลังอัดคลิปอยู่ก็คืออยู่ในบ้านหลังนี้ครับ อ่าหลังจากนั้น การเรียนที่นี่ก็คือมีอาจารย์โอคอย เอ่อ รับอีเมลจากโรงเรียนแล้วก็คอยส่งข่าว มาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น เวลาเกิดพายุโรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ อาจารย์โอก็จะคอย เอ่อบอกผมนะครับในไลน์ ซึ่งโอเคมาก <laughs> ก็ยังถึงถึงจะมาเรียนแล้วก็ยังส่งข่าวมาเรื่อยๆ คอยถาม ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็รู้สึกอบอุ่นมากครับ เอ่อตอนนี้การเรียนก็ไม่มีปัญหาอะไร สำหรับคนที่อยากจะมาเรียนนะครับ ก็แนะนำเลยเมือง Auckland เป็นตัวเลือกที่ดีครับ สำหรับคนที่เอ่ออยากมาเรียนด้วย แล้วก็อยากหาประสบการณ์การทำงานพาร์ทไทม์ด้วย ตรงนี้เป็นตัวเลือกที่ดีครับ ก็ ตอนแรกคิดว่าเออเป็นเมืองที่เงียบ แล้วก็ อาจจะหางานยากนิดหน่อย แต่พอมาอยู่จริงๆแล้ว เออก็จะมีconnection จากเพื่อนๆในโรงเรียนนะครับ คอยบอกต่อกัน ตรงนี้ใครที่เอ่อกำลังกังวลอยู่ ผมคิดว่าไม่ไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้นนะครับ คือ การยื่นเอกสารขอ ไอ อาร์ ดี การเปิดบัญชีที่นี่ก็ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากเลยครับ ขนาดเอ่อไม่ได้ทำออนไลน์มาก่อน คือทุกอย่างผมดำเนินการผ่านทางออฟไลน์ ส่งเป็นเอกสารเป็น paper ก็ ไม่ได้ใช้เวลานานมากครับ ก็ตอนนี้เข้าเดือนที่สองแล้ว ทุกอย่างก็มีครบหมดแล้ว สามารถหางานพาร์ทไทม์ทำได้เลยครับ ส่วนใครที่ มีความกังวลอะไรผมคิดว่า ทีมไทคูนสามารถให้ความให้คำตอบเราได้นะครับ ในจุดจุดนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ จบรีวิวครับ